สาวสวยเจ้าเสน่ห์นะคะแล้วก็เรียกว่าคงความฮอตที่สุดในวงการบันเทิงนะคะ และมีผู้เข้าชิง 5 คนด้วยกัน ดังต่อไปนี้ค่ะ
รางวัล Hot Girl of the Year 2013 ผู้ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิง มีดังต่อไปนี้ อุรัสยาสเปอร์บัน ราณีแคมเปญ เขมนิจจามิกร ฝนทิพย์วัชระตระกูล คิมเบอร์รี่แอนโวเทมัสเทียมสิริ
โอ้โห แต่ละคนนี่ชอบทุกคนเลยนะฮะอ่ะแล้วต่อไปนะครับต้องขอเรียนเชิญนะครับ คุณธีรศักดิ์อรุณเริ่มวัฒนะนะครับผู้อำนวยการด้านบริหารแบรนด์ และบริหารสื่อโฆษณากลุ่มทรูนะครับ ขึ้นมามอบรางวัลขอเสียงปรบมือครับ
ค่ะแล้วก็เรียนเชิญนะคะ คุณแจกำนดลนะคะ อากาศาเป็นผู้เชิญรางวัล
อ่ะ ขออภัยนะฮะ
น้องไนกี้คุณไนกี้ไนกี้
ไนกี้เนาะ คนนี้นี่ซีแนมชอบมาก
นี่ พูดเพื่อ
นี
<laughs> นี่เขามายืนข้างฉันดิฉันตื่นเต้นแต่เขาไม่รู้
่ กล้ามน้องไนกี้ใหญ่มาก
ใช่นะคะ
ครับผม
รางวัลอยู่ในมือของดิฉันแล้วสำหรับรางวัลนะคะ Hot Girl of the Year 2013 สำหรับปีนี้นะคะ ได้แก่ ยาย่าอุรัสยาค่ะ
ยินดีด้วยครับ
ยินดีด้วยนะคะ
เรียนเชิญครับ
คนอะไรก็ไม่รู้ มุมไหนก็น่ารักเนาะ
ถูกต้อง
ยิ้มยังไงก็น่ารัก
รีชุดสวยด้วยนะครับ โอ้โห เหมือนเจ้าหญิงอะ
ขอเสียงปรบ มืออีกนะ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งค่ะ
นะครับเดี๋ยวต้องขอเชิญน้องยาย่านะฮะพูดถึงความรู้สึกสักครู่หนึ่งนะฮะ สวัสดีครับ
ค่ะก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะ Daradaily สำหรับรางวัลนี้นะคะแล้วที่สำคัญที่สุดค่ะญาญ่าจะไม่มีวันได้รางวัลนี้ถ้าไม่ได้มีแฟนคลับทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณจากใจจริงๆค่ะที่คอยเป็นกำลังใจให้มาตลอดนะคะ รักที่สุดในโลกค่ะ
ขอบคุณน้องยาย่าด้วยครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
แล้วก็ขอบคุณคุณธีรศักดิ์นะครับอรุณเลิศวัฒนะนะฮะผู้อำนวยการด้านบริหารแบรนด์และบริหารสื่อโฆษณาคุณชูนะครับ ขอบคุณน้องไนกี้นิธิดลนะฮะป้อมสุวรรณนะฮะวันนี้มา
อีกหนึ่งรางวัลนะคะรางวัลนี้เหมาะกับคนที่ต้องหล่อเท่านั้นด้วยนะถึงจะรับรางวัลพิเศษนี้ได้นะคะ
ครับ
ซึ่งรางวัลต่อไปคืออะไรคุณต้น
รางวัลต่อไปนั่นคือ รางวัล Cool Guy of the Year 2013 และศิลปินดารานักร้องสุดเท่ที่เข้ารอบ 5 อันดับมีดังต่อไปนี้ รางวัล Cool Guy of the Year 2013 ผู้ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงมีดังต่อไปนี้ ณเดชน์ คูกิมิยะ จิรายุตั้งศรีสุข อัครพันธ์นักนาถ ปรินทร์สุภารัตน์ สุกลวัฒน์คณารส โอ้โหดีกัน และต้องขอเรียนเชิญด้วยนะครับท่านต่อไปนะฮะคุณนวลพันธ์ล่ำซำนะฮะกรรมการผู้จัดการและประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัทเมืองไทยประกันภัยนะครับให้เกียรติขึ้นมามอบรางวัลขอเสียงปรบมือครับ
ค่ะแล้วก็นะคะเรียนเชิญน้องแปรกันโดนาคาซานนะคะเป็นผู้เชิญรางวัลในรางวัลนี้นั่นเองค่ะ
โอ้โหวันนี้ท่านสวยงามมากนะครับ โอ้น้องแฟนนี่ก็น่ารักนะ ดารารุ่นใหม่นะครับและในมือของต้นซ่านะครับรางวัล Cool Guy of the Year ในปีนี้อยู่ในมือของผมแล้วนะครับ รางวัล Cool Guy of the Year 2013 ในปีนี้ได้แก่ ใครดีครับ ใครดีครับณเดชน์ คูกิมิยะครับ ยินดีด้วยครับ
เรียกว่าเสียงกรี๊ดนี่ลั่นฮอเลยนะคุณต้น
โอ้โห
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งค่ะ
ขอเชิญณเดชน์ขึ้นมาสักหน่อยหนึ่งนะครับ
ครับก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านนะครับผมแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะฮะก็ขอบคุณมากครับสำหรับThe Great Award นะฮะรางวัล Cool Guy of the Year นะครับผมก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะขอบคุณ ที่ให้กำลังใจที่คอยติดตามผลงานกันมานะครับผมก็ขอบคุณมากๆมาถึงวันนี้แล้ว 5 ปีกว่าๆแล้วนะฮะก็ดีใจมากๆนะครับที่อยู่ๆจนมาถึงวันนี้ได้นะครับผมแล้วก็ขอบคุณ นะ ช่อง3แล้วก็ทีมงานทุกคนนะครับที่แบบว่าได้สรรสร้างละครออกมาแล้วก็ทำให้ผมได้อยู่ในหน้าจอทีวีอย่างนี้ตลอดไปครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณณเดชน์คุกิมิยะนะครับ และก็ต้องขอบคุณด้วยนะฮะคุณนวลพันธ์ล่ำซำครับ